อะไร NICHA นี่อ่ะ
เอ้ย ใครใช้ตะเกียบเหมือนอาเฮียแล้วคะ
ทำไมอะไรชานี่อ่ะออกเสียงโคตรได้ชานี่เนี่ยเออ
หนูเหรอข้าวติดไปถึงหน้าเลยลูก
ไอ้เฮียบอกว่า
ถ้าได้คำตอบภายในวันนี้ก็ดีเพราะว่ากูจะรับออเดอร์ 500,000 ยังไม่กล้ารับมันเลยเนี่ย
นีน่าแค่เอาตะเกียบเขี่ยขึ้นมาเฉยๆเฮียบอกโอเคเฮีย
ไม่เป็นไรเราก็ต้องเริ่มต้นอย่างนี้แหละใช่ไหม
เออ เออเด็ก
ส่วนมากเขาก็เขี่ย
คะ
ก็
ญี่ปุ่นไม่เขี่ยเขี่ย
มาซื้อในนามชอเรืองชัยไง
โกยคนจีนโกยเหรอ
เออมันบอกคนไทยซื้อมันซื้อของชอเรืองชัยอยู่บอกเนี่ย
เนี่ยเก่ง
ยังไงวะให้หน่อยแล้วกันนะขอบใจมากถ้าเกิดได้คำตอบ
ไม่ได้ลูกเอาช้อนช้อนช้อน
ใช้ช้อนดีกว่าไหมคะอันนี้มันกินไม่ได้แล้วใช้ช้อนดีกว่าเนาะ
ป้าเพิ่มให้นะลูก
โอ้ยเก่งจังเลย
ป้ามองไก่ตุ๋นเจ้หมดแล้ว
ป้าเอาไข่ตุ๋นเพิ่มอีกถ้วยหนึงให้นีโน่เอาไหม
ทำหน้าสวย
หมดแล้วแล้วเพิ่ม
เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
โทษนะครับ
เก่งจังเลย
เอาไข่ตุ๋นที่หนึ่งอะครับ เอาใส่ให้นะโอเคไหม
ไหนน่ากินเองสิคะโอ้ย เก่งมากไม่เอาเดี๋ยวเลอะจมูกไหนกินเคี้ยวด้วยนะคะเคี้ยวหรือยัง
เอาตักตักนี่นะ เดี๋ยว
เคี้ยวก่อนเคี้ยวให้หมดก่อน
เดี๋ยวแล้วเกินด้วยนะ
อร่อยพูดสิคะอร่อย อร่อย ไหนไหนกินให้หม่ามาดู เคี้ยวเคี้ยวแล้วต้องกลืนด้วยนะคะอย่ากักนะคะ
คุณย่า
ไม่เป็นก่อนเทพบอกว่าจะให้เช็คที่ทีวันละ20เท่าไหร่20ถ้วนเหรอ
กรเทพ21หรือไง
20คือวันอะไรวะ
มันสุกร์ปะ
วันที่15ให้เนี่ยบอก15 16บอก17อยู่วันศุกร์พอดี
ไข่ตุ๋น
จดหมายยังไม่มาใช่ไหม
เอ๊ะเห็นบอกมาแล้ว
มาแล้วมาก็โอเคมาก็โอเคนึกไม่มา
แต่เขายังไม่ได้เปิดดูหรอกเดี๋ยวให้เขากลับไปเปิด โอ้โหเก่งจริงๆคนสวย <laughs> ข้าวติดปากด้วย
มาครับสองถ้วยนะครับ
รู้เลยนะ
เก่งเก่ง
รู้
กินไก่ก่อน
ทั้งสองคนเลย
รู้ว่าติดอยู่จุดไหนแล้วนะหยิบเลย
ไข่ตุ๋นร้อนอยู่
โอ้โหจ้าจ้าจ้า
โอ้ยไม่ทำอย่างนี้นะคะ
กุลสตรีหน่อยค่ะลูก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกประมาณ1 นาทีจะหาย
อร่อยไหมคะ
60
เอ๊ะได้ข่าวว่ามีหมูเนี่ยพยาธินี่คนหายหมดเลยนะ
ใช่ เอออะไรไม่รู้ไม่ที่ถ่ายรูปมาถ่ายมาให้ดูไม่เหรอ
มีคน โพสต์ไง
ไม่รู้จริงหรอไม่รู้ดูลองดู
ไม่รู้เดอะมอลล์ท่าพระ แต่เดอะมอลล์มีแต่คนบ่นว่าบริการห่วย
ไม่เป็นไรเรากินได้หรอก